เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรามาพูดคุยกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ที่มีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้เกิดงานดีๆเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งแน่นอนให้กับน้องขวัญข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรู้สึกยังไงบ้างในตัวลูกสาวที่วันนี้ลูกสาวก็ได้ทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็นึกถึงคนอื่นๆด้วย
ก็ แพงเขามีนิสัยอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆงานนี้เขามาปรึกษาผมผมบอกว่ากล้าทำเหรอเขาจะลง ไปสามจังหวัดภาคใต้ ซึ่งก็รู้ๆกันว่าเสี่ยงเขาบอกว่าเขาตั้งใจแน่วแน่ สงสารเด็กๆที่ บิดามารดาเสียชีวิตในเหตุการณ์สามจังหวัดภาคใต้และบางทีก็บาดเจ็บ พิการ แล้วก็เด็กบางคนได้โอกาสความยากจนผมบอกลูกทำเถอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นลูกเองเขาจะคุ้มครองลูก นะและลูกก็จะ ทำทุกอย่างได้สำเร็จเสร็จสิ้นแต่ที่สำคัญคือเราได้ช่วยประเทศชาติในยามนี้ในยามที่เราต้องการความรักความสามัคคีความปองดองกันแล้วก็ เป็นตัวอย่างให้กับ เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆได้มีแนวความคิดที่ช่วยเหลือประเทศชาติในยามนี้ครับ
คุณแม่ล่ะคะคุณแม่ใส่เสื้อตัวนี้รู้สึกไงบ้างฝีมือการดีไซน์ของแบรนด์ของคุณลูก
ก็ยินดีกับเขาด้วยนะคะก็ก็เป็นอะไร ที่เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นกุศลที่ดีสำหรับลูกที่ทำงานนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ พอเห็นคนมาเยอะมากๆเลยวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับคือจำนวนคนมาเพราะศรัทธาในการกุศล เราได้มาทำงานร่วมกันช่วยเหลือสังคม ซึ่งโอกาสที่บางท่านจะลงไปถึงสามจังหวัดภาคใต้ก็คงจะไม่สะดวกนักอยากให้ สื่อนะฮะของรายการคุณเนี่ย นำสิ่งนี้ไปให้แฟนรายการได้เห็นได้เข้าใจและได้ช่วยเหลือและถือว่าคุณได้ช่วยเหลือสังคมด้วยเช่นกันครับ
ค่ะคุณแม่ล่ะคะอยากจะบอกอะไรลูกสาวคนนี้ไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่ากุศลที่เขาทำครั้งนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขาเอง แล้วก็ช่วยกับเด็กยากไร้เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นกุศลที่จะนำพาในสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขานะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างแล้วก็หลาย ๆ ด้านเกี่ยวกับสังคมนะคะของของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศเนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็กำลังใจนะคะ รวมถึงคนที่ต้องการจะร่วมทำบุญกับแบรนด์ขวัญข้าวนะคะ อย่างแท้จริงเลยนะคะ มองมาทางไหนก็จะมีแต่คนในวงการบันเทิงเพื่อนรักแก๊งก๊วนคนสนิทนะคะ แล้วก็เซเลบริตี้ทั้งหลายนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ งานเนี่ยก็จะเริ่มแล้ว อันนี้ก็เป็นเวทีนะคะ ซึ่งแน่นอนวันนี้เนี่ยทราบข่าวมาว่าพิธีกรหนึ่งในพิธีกรรายการตะลุยปาร์ตี้ของเราเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม ซี ของงานวันนี้ด้วย เดี๋ยวไปลุ้นแล้วกันนะคะว่าเอ๊ะจะเป็นใคร ตอนนี้มาคุยกับอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่ต้องบอกว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ คุณพีทคุณเต๋อสวัสดีค่ะ พูดถึงเสื้อที่ตัวเองออกแบบนิดนึงดีกว่าทำไมถึงเลือกลายนี้
คือเป็นธุรกิจที่เราทำด้วยกัน และเป็นสิ่งที่น้องพีคชอบมากครับ ก็คือเป็นขนม
ค่ะ
เป็นนี่เป็นมากะลองค่ะ
มีร้านอยู่ที่นี่ด้วยป้า
ใช่ที่พารากอนนะคะ
ร้านชื่ออะไรอยู่ไหนยังไงโปรโมทเลย
ร้านชื่อ Dessert Warehouse นะครับ อยู่ชั้น G ครับ ที่สยามพารากอนนี่เองครับผม
ค่ะพูดถึงงานในวันนี้นิดหนึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ภาคใต้ด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็เสื้อเราก็ลายน่ารักก็ช่วยกันอุดหนุนนะจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ครับเหมือนจะใกล้จะไกลเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้แบบเหมือนแบบคนไทยช่วยเหลือกันเยอะๆครับ ก็หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้แบบเหมือนคนแบบหันมาแบบช่วยเหลือกันมากขึ้นนะครับ
เน่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่างานเนี่ยจะเริ่มขึ้นแล้ว เขามี Opening Show นะคะ เป็นวง V Trio นั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับ แขกผู้มีเกียรติครับเสียงปรบมือดังยิ่งกว่า โอ้ยมันนะเอางี้ดีกว่าให้ไปพักผ่อนกันดังให้กับพี่เชียว
และอีกหนึ่งความประทับใจนะคะของงานในครั้งนี้ค่ะนั่นก็คือ วี ที อาร์ นะคะซึ่งเราจะได้เห็นถึงความตั้งใจจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ต้องการจะสื่อออกไปนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นกิจกรรมในครั้งนี้นะคะกับโปรเจกต์นี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์การกุศลนะคะช่วยเหลือน้องๆจากมูลนิธิอามีรุ่นมุมินีนั่นเองนะคะซึ่งน้องๆวันนี้มานั่งอยู่ตรงงานนี้ด้วยนะคะมากันเยอะทีเดียวนะคะบางคนก็มาจากยะลามาจากปัตตานีนั่งรถตู้กันมานะคะเพื่อมาชมงานในวันนี้ที่พวกเราเนี่ยจัดขึ้นมาแล้วก็ต้องการจะช่วยเหลือน้องๆพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองนะคะส่วนพิธีกรนี่อย่างที่บอกก่อนกันเองของเรานะคะพี่พีเคนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ผ่านพ้นภารกิจมาเยอะมากเลย แต่ว่าเป็นภารกิจที่เหนื่อยมากเลยเนาะแต่ว่าเราเต็มใจที่จะทำนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็เราก็มุ่งตรง
ออกเดินทาง
มาที่ดอนเมือง
หาดใหญ่อ่าดอนเมืองก่อนนะ
ก็ขอบคุณแอร์เอเชียด้วยนะคะ
ใช่
ตอนแรกเราก็มีความหวั่นใจเล็กน้อย
ใช่
แต่พอเห็นความอบอุ่นนะคะ ของทีมงานแล้วก็ท่านประธานคุณนัทนะคะ
ใช่
ท่านประธานของมูลนิธิอะมิลูมูมินีนะคะ ก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นว่าเราต้องเดินทางปลอดภัย ก็มุ่งตรงสู่
อืม
สถานที่ที่เรารอคอยนั่นก็คือสถานที่มูลนิธินะคะ
ยะลา ก็คือ ใช
เด็กๆน่ารักมากก็ดอกไม้มารอเต็มไปหมดเลยทำให้เรารู้สึกเราอบอุ่นมากเลยเนาะ
่ สำหรับใครที่เขาอยากสนับสนุนต้องยังไงครับคุณแพง
ก็ยังคงมีขายกันอยู่นะคะ ทุกจุดจำหน่ายทั่วเลยทั้ง เดอะมอลล์ทุกสาขาพารากอน แล้วก็ เอ็มโพเรียมด้วยนะคะ แวะกันไปดูกันได้หรือว่าเข้าไปดูกันทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ขวัญข้าว ดอท คอม ก็จะมีบอกหมดเลยว่าเราจำหน่ายที่ไหนอะไรบ้าง หรือว่าทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยเรายังขายอยู่แน่นอน แต่ก็สัญญาว่าจะไม่ทิ้งน้องๆ แล้วก็ถ้าทุกคนสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้อีก ปีหน้าก็อาจจะเจอกันใหม่กับขวัญข้าว Charity ค่ะ
ใครใครรู้จักหญิงลีบ้าง
โอเค ใครอยากเล่นเกม ให้ปรบมือให้ดังที่สุด
เย้ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่แพง
มาอยู่กับอีกสองสาวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างกับงานในวันนี้
ก็ต้องขอบคุณแพงนะคะ ที่แบบว่าร่วมให้เราช่วยสิ่งดีๆกันอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
ใช่ เออ เห็นวี ที อาร์แล้วประทับใจเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ชอบอยู่แล้ว แพงเขาก็เป็นคนใจบุญอีฟทำกิจกรรมทำบุญแพงเขาก็ร่วมด้วยคราวนี้เขาทำบ้างเราก็ต้องมาร่วมกับเขา
ค่ะ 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 ค่ะพูดถึงเสื้อที่ออกแบบนิดนึงค่ะ
เยอะ <laughs> เออจริงๆแล้วไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของออกแบบนะคะได้แต่บอกไอเดียว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็
อ่าอ่า อ่าสวย
แล้วก็แบบมันทำไปทำมาตอนแรกเอ๊ะยังไม่ใช่อ่ะแต่ด้วยความที่มันไม่ใช่แล้วมันฟลุกอ่ะมันสวยดีมันก็เอา
สวยสวยคนซื้อเยอะมากเลย
อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันที่คิดไว้เป็นอีกแบบนึงแต่ว่าพอมันออกมาเป็นแบบนี้เออแพงสวยดีอ่ะเอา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 อย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยากจะให้พูดอะไรนิดนึงให้กับน้องแพงค่ะ เป็นกำลังใจ
จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแพงนะคะ ที่ชวนเพื่อนๆแล้วก็เอ่อพวกเราทุกคนเนี่ยมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ได้ช่วยเหลือคนนะคะ ก็น้องแพงเป็นคนที่น่ารักมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะน้องอีฟนะ
ก็สำหรับแพงนะคะ ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบแพงเป็นคนแบบจิตใจดีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ดีใจที่แบบได้มีโอกาสมาร่วมงาน
ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยค่ะ คุณวุ้นเส้นสวัสดีค่ะ คุณเส้นขาสั้นๆเลยค่ะ พูดถึงผลงานที่ตัวเองดีไซน์แล้วก็มีส่วนร่วมในครั้งนี้
วันนี้นะคะเราเราดีไซน์เป็นแนวเอ่อชื่อว่า Eat Play Love คือเราเป็นคนชอบเที่ยวใช่ป่ะแบบแบบท่องเที่ยวต่างประเทศไปแล้วก็ต้องกินอะไรดีๆ แล้วก็ต้องไปกับคนรักด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นคอนเซปต์นี้ แล้วในเนี้ยคือคือพี่โอ่งเป็นคนเขียนให้ก็จะมีแบบเมืองประเทศต่างๆ ที่เราชอบแล้วก็เราอยากไปแล้วที่เราไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ขอแนวว่าแบบเป็นกราฟฟิตี้ละกัน เพราะว่า เอ่อตอนเนี้ยมันกำลังมาไงเหมือนทำแบบกราฟฟิตี้ที่ไม่ต้องแบบชัดมากอะไรอย่างนี้ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
นี่ใครชอบไปอุดหนุนได้นะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นเวทีแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปดูวุ้นเส้นบนเวทีกัน